ทำไม Xiaomi Pad Mini ที่เปิดใหม่เนี่ยถึงน่าใช้กว่าตัวของ iPad mini ครับผมคืออย่างแรกนะครับผม feeling การจับถือในขนาดตัวน้องเขานะครับในฝั่งของ Xiaomi Pad Mini ตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจออยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับผมจะเป็นทางแนวยาวกว่านิดนึงนะสูงกว่าแต่ในฝั่งของ iPad mini เจ็ด ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับผมแต่ feeling ของตัวนี้เนี่ยการจับถือของ Xiaomi Pad Mini ตัวนี้เนี่ยได้ feeling ที่จับถนัดมืออยู่เหมือนกันนะเรื่องของหน้าจอเรื่องของการดูหนังดูซีรีส์ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าหน้าจอของ Xiaomi Pad Mini ตัวนี้เนี่ยได้เป็น ไอ พี เอส แต่ความละเอียดอยู่ที่ สาม เค นะฮะโอ้โหและได้ลำโพงที่รองรับตัวของ Dolby Atmos ด้วยนะครับผมดูหนังดูซีรีส์ในขนาด แปดจุดแปด นิ้วตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าอย่างฟินเดี๋ยวทุกคนลองไปดูภาพแล้วก็เสียงกันเองแล้วกันเป็นไงเรื่องภาพเรื่องเสียงถึงใจใช่ไหมล่ะเออแต่เรื่องความแรงตัวนี้ก็ไม่ด้อยนะครับเขาใช้ชิปที่เทียบเท่ากับ Snapdragon แปด Elite เลยก็คือตัวของ Dimensity เก้าพันสี่ร้อย Plus นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการทำงานเรื่องการดูหนังดูซีรีส์รวมถึงการเล่นเกมก็หายห่วงนะครับอย่างเกมหนักๆอย่าง Genshin Impact ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำเฟรมเนี่ยออกมาได้นิ่งๆแล้วก็เครื่องไม่ค่อยร้อนด้วยหน้าจอของเขานะยังรองรับได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ซึ่งอันนี้เหนือกว่า Mini เจ็ด แน่ๆใครจะเอาไปใช้ทำงานเขายังรองรับการใช้งานคู่กับปากกาของ Xiaomi ตัวนี้ได้นะครับสามารถจดนะฮะวาดต่างๆบนหน้าจอแล้ววางมือจดได้ง่ายๆครับในเรื่องของราคาของ Xiaomi Pad Mini ตัวนี้นะฮะแอบดันใกล้เคียงนะฮะกับตัวของ Mini เจ็ด ของ iPad ด้วยนะครับผมแต่ให้ฟีเจอร์หลายๆอย่างแน่นๆจัดเต็มได้ขนาดนี้ใครก็กำลังมองหานะครับในฝั่งของแท็บเล็ตนะฮะที่ขนาดเล็กๆแบบนี้ในการจับถือและเร็วแรงเชื่อว่า Xiaomi Pad Mini เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนน่าจะตัดสินใจอยากจะได้แน่นอนนะครับเห็นว่าเขาจะเปิดตัวนะครับผมอย่างเป็นทางการเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะยังไงใครที่อยากจะได้รอได้เลยว่าจะเริ่มขายวันไหนกับ Xiaomi Pad Mini ตัวนี้บอกเลยว่าตึงเปรี้ยครับ